ทำอะไรกันน่ะ
เฮ้ยทำอะไรเนี่ย โอ้โห ไม่บอก
โอ้โห
กำลังเอ่อคิด
list เพลง
list เพลงอยู่ครับ ที่จะไปเจอพวกเราสองคนนะ ในวันที่
แปดกันยา
แปด กันยานะครับผม ตอนนี้กำลังกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาเพลงอะไรดีใช่ไหมคิดออกยัง
ใช่ แต่เอาจริงๆนะเวลาเราจะมาคิด list เพลงอยากให้เรานั่งเลือกเพลงอย่างเดียวไปตอนแรกเลยอ่ะมันไม่ได้หรอกครับมันต้อง
ใช่
เขาเรียกว่ามันต้องมีอารมณ์ออกมาก่อนเราถึงจะ
มีอารมณ์
ใช่
มีอารมณ์เหรอครับ
หมายถึงอารมณ์ศิลปินนะครับ
อ๋อ
ผมเลยวาดรูปออกมา
นึกว่าอารมณ์อะไรไม่รู้
เฮ้เตะบอลไหมเฮ้
อ่านั่นไงเอาเล่นต่ออีกอ่ะเล่นให้จบ
ก็ไปเจอกันวันที่แปดกันยาตอนนี้ขอพวกเราคิดเพลงก่อนกำลังเตรียมตัวอยู่
ดูผมคิดออกแล้วหนึ่งเพลง
นี่ หน้าตาดีกว่ากันเห็นเห็น
<laughs> อะไรเนี่ย โอ้นี่นี่คชนี่คชาเนี่ย
นี่คือคิด list เพลง
หัว หัวเล็ก
พอเราวาดรูปเสร็จปั๊บเดี๋ยวเพลงมันจะโผล่มาในหัวใช่ผม
ตัวโต เดี๋ยวสมองจะแล่นไงฮะตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเริ่มกัน แต่ว่าคิดไว้แล้วแหละ ที่จริงมีมีแล้วแหละ
ใช่
แต่นี่เขียนให้ดูว่าเพลงนี้เนี่ยร้องแน่นอน
เราเรา ใช่ร้องแน่นอนแต่จะมาแบบไหนเออว่ากันอีกทีหนึ่ง
อ่าใช่แล้วครับผม
เอ้ายังไม่ไปอีกวันที่แปดเจอกัน
เราดู af ดีกว่า